ข้อความจาก Michelle Price การอธิษฐานชำระล้างจากสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ฉัน พูดชื่อเต็มของคุณ เกิดเมื่อ พูดวันเกิดเต็มของคุณ อนุญาตให้สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทำงาน ในการเขียนโปรแกรมจิตของฉัน ดังนั้น ล้างความเชื่อที่มีขีดจำกัดทั้งหมด ที่ป้องกันไม่ให้ชีวิตของฉันก้าวหน้าได้อย่างง่ายดาย ฉันยังคงตัดสินว่าเริ่มต้นวันนี้ ฉันได้รับการรักษาภายใน เนื่องจากสิ่งมีชีวิตในสวรรค์จะเดินทางไปกับฉัน ตลอดเรื่องราวของฉัน แสดงให้ฉันเห็นว่า ฉันไม่ต้องการประสบการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้อีกต่อไป มันถูกกำหนดไว้ทั้งทางด้านจิตใจ และทางจิตวิญญาณ ว่าความเจ็บปวดทั้งหมดของฉันในขณะนี้ กำลังถูกเอาชนะ และจะมีเพียงความทรงจำที่ดี ที่จะเข้ามาในจิตใจของฉัน และเมื่อสิ่งเลวร้ายเข้ามาหาฉัน จะมีสติปัญญาที่จำเป็นในการเบี่ยงเบน โฟกัส และแฝงพลังความรักและพลังบวก ถ้าฉันถูกย่ำยี ถ้าฉันถูกทำลาย ด้วยคำวิจารณ์ที่ไร้พื้นฐาน ถ้าฉันถูกลดค่า ตอนนี้คือการรักษา หากลำดับเหตุการณ์ไม่พอใจเกิดขึ้นในชีวิต ฉันต้องเข้าใจว่ามันคืออดีต และต้องอยู่กับปัจจุบัน เชื่อใจแสงสว่าง ที่เป็นนำทาง จากนั้นไป ฉันมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ สำหรับการเติบโต การเสริมสร้าง วุฒิภาวะ และวิวัฒนาการของฉัน ในนามของผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหมด ฉันขอตัดสินว่า ความบอบช้ำ หรือ จำกัดความเชื่อเหล่านี้ จะไม่ขัดขวางการเดินทางของฉันอีกต่อไป และจะไม่นำความเจ็บป่วยมาสู่ร่างกาย และร่างกายที่อ่อนโยนอีกต่อไป นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันปล่อยพลังงานเชิงลบเหล่านี้ และได้รับพลังงาน เปลี่ยน และชำระล้างเรียบร้อยแล้ว การเขียนโปรแกรมจิตได้เกิดขึ้นแล้วในตัวฉัน และดังนั้นฉันเป็นอิสระ การรักษา การบริสุทธิ์ สุขภาพดี และมีความสุข เพราะนั่นคือวิธีที่ผู้สร้าง สร้างฉัน และต้องการให้ฉันทำ ขอบคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการรักษา และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ ขอบคุณพระเจ้า มันเป็นแบบนี้ มันจบแล้ว ความรักและแสงสว่าง Michelle Price